นี้โตขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็ท้องกี่แม่แล้วนี่
ตัวนั้นใกล้ออกครับ
อ่ะ เออ นี่ครับ แต่ก่อนมายังไม่โตนะครับ วันนี้มาก็โตแล้ว ฟาร์มวัวแบบ กินหญ้าไม่มีอาหารนะครับ แล้วก็คอกแบบบ้านๆ แต่มีแต่อ้วนๆ เน้นหญ้าอย่างเดียวนะครับ อาหารไม่มี ก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ ไม่มีรั้วนะครับ ใช้เสาเป็นหลักในการผูกแต่ละตัวนะครับ โตเป็นหนุ่มแล้ว แต่ก่อนมาถ่ายชมจะเล็กเยอะ นี่ก็ท้อง นี่ครับ คอกแบบบ้านๆนะครับ สามารถเลี้ยงวัวได้นะครับผม วัวอยู่นี่ก็สิบกว่าตัว มีแต่สวยๆอ้วนๆ ตัวนี้แม่ลูกนี่ก็สวยนะครับ